เอาเอาโลดทำนั่นนะ ขายจะพุ่นให้ ขายไม่ได้เก้าพันน่ะ
หวัดดีครับมื้อนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับนี่คือตลาดนัดโคกระบือ ผมได้มาสามคลิปคลิปหนึ่งสิยาวหน่อยครับผมง่วหลายเลยครับก็ไปเป็นคลิปที่สามเลยครับ หวัดดีครับ
สวัสดีครับ
แม่สาวเนาะนี่เนาะ
แม่สาวครับ
แม่สาวเมตรสี่สิบห้าความสูงโห่ก็โห่เด้อ แม่สาวเชื่องดีครับ นี่นะครับ โห่ดีครับนี่ โห่ครับโห่นี่
ขาดีหมดหัวรถ
อืมหัวโล้น
แข้งขาดี
แข้งขาดี
รูปเลยหมด
เออดึงขึ้นไปหน่อยนะคนนี้ไปนะ อ่ะปล่อยไปเลยก็ได้เออนี่ นี่นะครับแม่สาวเด้อ เม็ดสี่สิบห้านี่ครับแข้งขาดีหมดขอบหูดำดำ เอามีเขาจักน้อยครับอืมเอาชุบ อืม สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าเปิดครับ
เออเปิดไว้สองหมื่นห้าต่อได้เนาะ
ต่อได้ครับ
ต่อได้เด้อสองหมื่นห้าครับแม่นี่เด้อ สองหมื่นห้าครับแม่สาวสองหมื่นห้า สองหมื่นห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าอยู่เดี๋ยวครับ
เมื่อเท่านี้บ่เจ้ย
ครับผม
เอาเบอร์โทรครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
สามศูนย์เจ็ดศูนย์
ครับผม
เอาโทรมาเบอร์นี้เด้อ
เบอร์นี้แหละครับ
ห้อยเจ้ยจากกุดวาครับ
โอ้ พูดว่าครับ
ห้อยนุ่งไปใส่แล้วเมื่อนี่
นั่งอยู่ผม
ขายเมื่อหรือบ่ห้อยนุ่ง
ยัง
ยัง แม่นบ่ครับงัวเฮาบ่ดำๆนั่น แม่นอยู่ โอ้แม่กับลูก ลูกตัวแม่อย่างดี
แม่ยังดี
เป็นงัวซาโลเล่หรือแองกัสเนี่ย งัวแบงกัส โอ้ออกสีนี่เนาะแบงกัสเป็นลายเสือตัวเดีย โอ้แม่ลายเสือลูกแรกเพิ่นบ่ครับเนี่ย ลูกแรกบ่เนี่ย ลูกสองบ่ ห่วยลายเสือบ่เดี๋ยวนี้ ห่วยไปปล่อยไว้ในป่านี่ พวกเก็บเห็ดบ่แล่นป่าล่าบ่เดี๋ยวนี้ โอ้บักเข็บเพิ่นคือบ่ออกเนี่ยบักเข็บ
บ่ทันได้ออก
เออ
ก็ซื้อ
เขาก็ซื้อ ชอบ แม่ลูกแม่ลูก แม่ก็ได้เม็ดสามสิบแล้วครับแม่ลูก <laughs> มันบินได้ได้เงิน บินได้ได้เงิน บินได้